ามว่าน้องปอนได้แบ่งค่าตัวให้รถกับรถไหมจ๊ะ
อาไม่ได้แบ่งครับอยู่ดีๆก็มีคนโทรมาบอกว่าจะต้องใช้รถนะเอามาด้วยแค่นั้นแหละตอนนั้นน่ะ
<chuckles>
แต่ดีครับผมได้เพลารถเข้าซีนด้วยก็ดีเลย
โอ้โห แหกเลยหัวเราะแหกเลยพี่นิว
ใช่แต่
แพง
ไม่
ว่าบางทีมันอาจจะเหนื่อยๆหน่อยเพราะว่าแบบบางวันแบบตอนนี้นัด6 โมงเช้าอย่างเงี้ยแล้ว location มันไกลก็ต้องขับรถมาปกติแล้วถ้าเกิดมันไกลผมจะนั่ง Grab มาไงเอ๊ยนั่งรถเคลื่อนที่มาครับผมก็ช้า
นั่งรถเคลื่อนที่
ตั้งแต่เคลื่อนที่
รถเคลื่อนที่
แล้วรถที่ไหนไม่เคลื่อนที่
รถทุกอันน่าจะ
คืออะไร
วะ
เคลื่อนที่นะครับผมมองว่า
วะ
โทษทีโทษที นั่นแหละครับปกติผมจะนั่งรถมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอต้องใช้รถก็ต้องขับรถมาจะง่วงนิดหนึ่ง
อ่าไม่หรอกคือจริงๆอ่ะ ในเรื่อง ในนิยายจริงๆอ่ะภูมิมีรถหลายคันมาก
ครับ
แล้วเป็นจังหวะที่แบบ
มีรถผมด้วยภูมิอ่ะภูมิมีรถผมด้วย
มีมันเป็นจังหวะที่แบบเฮ้ยปอนรถมึงเท่ว่ะเข้าซีนหน่อยดิ
ใช่ ขอบคุณมากเลย
<chuckles> ยาวเลย
ผมเท่ใช่ไหมล่ะอืม
เออน้องหล่อน้องหล่อ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่นิว
ครับผม